สวัสดีครับ วันนี้โออ้วนจะพาเที่ยวเมืองชายฝั่งทะเลทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม เป็นเมืองตากอากาศริมชายฝั่งทะเลอันแสนสงบ มีแหล่งท่องเที่ยวรองรับหลากหลาย แบบทั้งเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ธรรมชาติ วัดวาอาราม รวมไปถึงสวนสนุกขนาดใหญ่ อีกทั้งยังมีค่าครองชีพไม่แพง ครอบคลุมไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร ที่พัก และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย เมืองญาจาง ประเทศเวียดนาม
สวัสดีครับ เช้าวันที่สองที่ ญาจางประเทศเวียดนามนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะไปสวนสนุก Vinpearl Land นะครับ มาทานข้าวตอนเช้า ก็จะเป็นอารมณ์เหมือน เวียดนามสไตล์อะครับ มีอาหารพื้นเมือง แล้วก็จะมีพวก American breakfast นะครับ จะมีไข่ดาวกับ ไส้กรอก แต่ลูกชิ้นที่นี่อร่อย ลูกชิ้นกุ้งอะ อร่อย ลูกชิ้นอร่อยมาก แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็น มี เฝอ แต่มันเป็นเฝอเนื้อ แล้วแล้วก็มีแบบกับข้าวที่เป็นเนื้ออย่างเงี้ย ค่อนข้างสองสามอย่าง ก็เลยแบบ ได้กินไข่ต้ม โอเค เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศที่ Vinpearl Land นะครับ ว่าเป็นยังไง วันนี้จะสนุกขนาดไหนเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ เราก็เดินทางไป อ่า Vinpearl Terminal โดย Grab นะครับ Grab Bike นะครับ มาคนเดียวแบบนี้สะดวกนะครับ เห็นในนั้นเจ็ดแปดนาทีก็ถึงแล้ว ตอนนี้ใกล้จะมาถึงอาณาจักร ของ Vinpearl Land แล้วนะครับ เรามาขึ้นอะไรนะ cable car
แป๊บเดียว
Yes cable car
พื้น
ตอนนี้กำลังรอ ขึ้น cable car นะครับ เที่ยวแรกจะเปิดประมาณ แปด โมงครึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็มาถึงตรงนี้ แต่ถ้าสำหรับคนไหนที่ จองผ่านแบบ จอง ticket มาแล้วเนี่ย ผ่านปุ๊บก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาที่ front ตรงนี้นะ ครับ มันมีสองช่องทางอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าตกลงช่องทางไหน แต่เขียนว่า จองมาแบบ cable car ก็จะเป็นช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองน่าจะเป็น boat ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ คนเยอะมากเลย เรา น่าจะเจอ คนเกาหลีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีชาวต่างชาติ ก็พอสมควรครับ ตอนนี้ cable car กำลังเปิดแล้ว เอา คิว อาร์ code ตัวเนี้ยสแกนที่เครื่องเข้าครับก็ได้ผ่านเข้ามานะครับ เข้ามาในกระเช้าใน cable car แล้วนะครับ โอ้ my god โอ้ย เหมือนบานาฮิล เหมือนกันเลย
开始开始开始。
Mát chưa?
大你弄吗？哦，漂不漂亮？很美是不是？
Đồ chạy vèo vèo vèo.
ตอนนี้เดี๋ยวก็จะถึงแล้วกำลังลง cable car สวยมาก เดินลงจาก cable car แล้วนะครับ แล้วเราจะไปต่อที่สวนสนุกนะครับ ครับ ตรงนี้เราถึงแล้วนะครับ พอพอเรามาถึงปุ๊บเราก็มาดูว่าไปทิศทางไหนนะครับ มันก็จะมี map บอกให้เราว่าไปทางไหนเราสามารถโหลดแอปอะไรได้เรียบร้อยเลยเนาะ ไป ไปเที่ยวกันเถอะเรา อ่าขอบคุณครับ ว้าว บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยให้เดินให้ครบเนาะ โอคิดว่าไม่น่าจะครบ นู่นทางนู้นเป็น ที่เราไปใกล้ๆที่สุดท้ายแล้วค่อยกลับมาตรงนี้ เราจะเล่นน้ำต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะมีล็อกเกอร์แล้วของไปฝาก ทรายสวยมาก ทุกคน เล่นเครื่องเล่นได้แต่ห้าม ถ่าย GoPro นะครับ ห้าม พวกของเขิงเนี่ยห้ามเลย เพราะว่าเขาบอกว่ามัน มันไม่ปลอดภัยสำหรับตอนที่ตอนเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่มี รูปเราขอไปเล่น สวนสนุกน้ำก่อนนะครับ อันนี้คือโซน Underwater Underwater World นะครับ นะครับนี่งูเหลือม ป่า อันนี้เป็นอุโมงค์นะครับ ตอนนี้อยู่อควาเรียมของ Vinpearl Land นะครับ ครับ ตอนนี้เรามากิน เฝอนะครับ ที่ร้านอาหารใน Vinpearl Land นะครับ พาราเวียดนามนะครับ อาหารเวียดนามทั้งหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเรียนนี้กันเถอะ มันจะเป็นยังไง ในนี้เขาจะมีกฎระเบียบต่างๆเนาะ แล้วก็ห้ามถ่ายรูปด้วยนะ ไม่เป็นไรเราจะซื้อกะว่าจะซื้อแล้วในรอบนี้ Oh yes นอนเล่นอันนี้อยู่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้บังคับนะครับ มันก็จะ พาเราขึ้นไปจุดข้างบนนู่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นสวนสนุกตรงนี้ จุดตรงนึงที่เราจะไม่เล่นคือ zipline นะ ที่ ลงมานะครับ เอาละแรงกันนะเนี่ย วิวข้างหลังเป็นทะเลนะครับ พระเจ้าคุณปู่ในอันตำนาน ไป นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปแล้ว รถคุณปู่นะครับรถเจอคุณปู่ วิวข้างหลัง วิวข้างหลังนะครับ ไปแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ยเฮียโอ้ยสัสโอ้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 เฮียเฮียโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยยังไม่จบนะ ยังมีอีกรอบหนึ่งนะโอ้ โอ้ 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 เฮีย สุดยอด สนุกดี ไปแล้ว อ้า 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 อีกแล้วโอ้ โอ้ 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 สุดยอด มาถึงโซน World Garden แล้วนะครับ เป็นสวนต่างๆนะครับ มันก็ที่เห็นเขารีวิวก็จะมีสวนดอกไม้ สวนเมืองเย็นหรือเปล่า สวนร้อนอย่างเงี้ย ดูแคคตัส แต่ตอนนี้ร้อนมาก แต่เข้ามาตรงนี้เย็นมากเลย ว้าว อันนี้ก็เป็นโดมของแคคตัสนะครับ เต็มเลย ที่ สวน น่าจะ ต้นไม้เมืองหนาวนะเนี่ย ไปก่อนนะครับ โอ้ เย็นมากเลย โห ไม่อยากออกไปเลยอะ อ่าแล้วก็ เข้ามาที่ ล็อกที่เขาให้เข้าเพื่อจะ ขึ้นชิงช้าสวรรค์ ที่ใหญ่เขาบอกว่าชิงช้าสวรรค์เนี้ยน่าจะติดหนึ่งในสาม นะครับที่ใหญ่ ที่สูงที่สุดนะครับ โอ้ เอาวะ <laughs> สักครั้ง ขึ้นมาแล้วจ้า โอ้วันนั่งพื้นแล้วตอนนี้ โอ้วันกลัวความสูง สูงมากเลยครับเนี่ยจุดสูงสุดแล้วโอ้โหเนี่ยตั้งฉากแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้ตอนเย็นน่าจะดี กล้าขึ้นขอบคุณนะคะ เนี่ยสูงไหมครับ สูงมาก <laughs> สูงจริง ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ไป ไปต่อคือที่ท่องเที่ยวที่เนี่ยเยอะมากเลยอยู่ที่เรา จัดสรรแบบว่าเราจะไปที่ไหน นะครับมีแบบสวนสนุก นะครับมีสวนน้ำมีแบบ สวน สัตว์นะครับแล้วก็สวนต้นไม้อย่างเงี้ยมีที่พักด้วยนะครับอยู่ที่เรา อยากไปตรงไหนนะครับก็ เดินก็ได้แต่ก็เมื่อยอยู่ นะครับ โอเค อยากเล่นรถบัมป์ครับ ไปเล่นรถบัมป์ดู เรามาเล่น รถบัมป์นะครับ ดูซิเราได้ตัวอะไรนี่ กระทิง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 หรืองัว เราว่างัวนะงัวงัวงัวโอเค เออรถบัมป์ก็สนุกดีครับ <laughs> ถ้าคนเยอะมันจะสนุกกว่านี้นี่มันไม่กี่คนไล่ชนกัน โอเค เดี๋ยวเราไป ตรงเครื่องเล่น สี่ ดี อา สาม อะไร สี่ ดี ตรงนั้นนะ ตรงนั้นต่อนะครับ เราไปโซนเครื่องเล่น สี่มิติบ้าง สามมิติหรือสี่มิติ เนี่ยเราเมื่อกี้เราก็เดินแบบนี้แหละ ผม ว่าจะกลับแล้วมันเพลียอยากกลับไปอาบน้ำอ่ะ ร้อนมากเลยไม่ได้ดูการแสดงเย็นนะครับปกติมันจะมีการแสดงตอนเย็นอีกแต่ก็ไม่ไม่ดูดูละ เดี๋ยว ไปหาอะไรกินในเมืองกันเถอะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย วินเพอร์แลนด์ บ๊ายบาย ตอนนี้กำลัง เคเบิลคาร์ ไม่รู้มาถูกเส้นหรือเปล่า ใหญ่มาก ไปแล้ว
我们那个车才是好多不是客。
ไปอาหารนะครับว่ามีอะไรบ้างโอ้โหเต็มเลย แล้วก็มีตรงนี้จะเป็นของทะเลนะครับ ว้าว ของค่อนข้างเยอะนะครับ จะมี ค่อนข้างเยอะนะครับมีกบด้วย อ่า อ่า โออ้วนสายอาหารทะเล โอ้โห ลองไปชิมกัน ผักผักนะครับ อาหารเวียดนาม โอ้โหก็เยอะอยู่นะอาหารเวียดนามนี่อร่อย โอ้ ก็จะมีอาหารที่เขาปรุงสำเร็จอยู่แล้ว พวกต้มหอยพวกอะไร ตอนนี้โออ้วนอยู่ร้าน นา รัตบุฟเฟ่นะครับ แล้วก็บุฟเฟ่ไม่ธรรมดานะที่นี่เขาปิ้งให้พร้อมเลย นะครับไม่พอนะไม่พอนะ มีแบบเบียร์ให้ด้วยนะครับ เราก็เบียร์เลยจ้ะ นี่ ไม่ได้ ใส่ลูก เขามีบริการเปลี่ยน กระดาษให้ด้วย คิดถึงน้ำจิ้มบ้านเราเลย น้ำจิ้มที่นี่เหมือนกินพริกเกลือ เขาน่าจะใส่กับมายองเนสนั่นหมด ใส่แล้วแบบสำหรับการเที่ยวเวียดนามวันที่สองของ โอนะครับเราเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับยังอันนี้ไม่รวม เฉพาะค่าใช้จ่ายรายวันแค่แค่แค่วันวันนี้นะไม่รวมค่าเข้าเครื่องเล่นนะครับที่วินเพอร์แลนด์นะครับเนาะใช้ไปทั้งหมด แปดแสนหกหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอง นะครับทั้งหมดเลยนะครับมีการเดินทางโดยใช้แกร็บ อาหารมื้อเที่ยงเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับคิดเป็นเงินไทยก็ทั้งหมดประมาณไม่ ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนค่าบัตรเครื่องเล่นถ้าจำไม่ผิดโอจอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่จริงๆมันก็ราคาประมาณนี้แหละครับ มันมีรวมนู่นรวมนี่อะไร โอโอไม่แน่ใจว่าโอจะเท่าไหร่เนาะจำไม่ได้นะครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่สามครับ